สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องราวที่ท่านนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ยนะคะได้เยือนประเทศไทยในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ได้มีการลงนามแลกเปลี่ยน เอ็ม โอ ยู ด้วยกัน ห้า ฉบับค่ะ เพื่อเป็นการยกระดับความสัมพันธ์สู่การเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ พร้อมส่งเสริมความร่วมมือในทุกมิติค่ะ โดยทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนเซนมาเนตนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชา เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามและแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจ ห้า ฉบับดังนี้ หนึ่ง บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ และการรับมือเหตุฉุกเฉินระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งผู้ลงนามในฝ่ายไทยนะคะก็คือนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และฝ่ายกัมพูชาค่ะ คือรัฐมนตรีอาวุโสและรองประธานคณะกรรมการบริหารจัดการภัยพิบัติแห่งชาติกัมพูชา ในส่วนของการทำ เอ็ม โอ ยู ฉบับที่สองนะคะ ก็จะเป็นการบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระหว่างกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กับกระทรวงอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมกัมพูชาซึ่งผู้ลงนามฝ่ายไทยค่ะ ก็คือนางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และในส่วนของฝ่ายกัมพูชานะคะ ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกัมพูชาค่ะ ในส่วนของฉบับที่สามเป็นการบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการผ่านแดนสินค้าระหว่างกรมศุลกากรแห่งราชอาณาจักรไทยและกรมศุลกากรและสัมปทานมิตรแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาซึ่งผู้ลงนามฝ่ายไทยนะคะก็คือนายธีรัตน์อัตตวานิชอธิบดีกรมศุลกากรและฝ่ายกัมพูชาคือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและอธิบดีกรมศุลกากรและสัมปทานมิตรกัมพูชา ในส่วนของข้อตกลงฉบับที่สี่นะคะเป็นบันทึกความเข้าใจระหว่างธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยและหอการค้ากัมพูชาเพื่อส่งเสริมการค้าและการลงทุนระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งผู้ลงนามฝ่ายไทยก็คือดอกเตอร์รักวรกิจโภคาธรกรรมการผู้จัดการ Exim Bank และในส่วนของกัมพูชานะคะก็คือประธานหอการค้ากัมพูชาค่ะ ในส่วนของฉบับที่ห้านะคะเป็นบันทึกความเข้าใจระหว่างสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและหอการค้ากัมพูชาซึ่งผู้ลงนามฝ่ายไทยค่ะคือนายสนั่นอังอุบลกุลประธานสภาหอการค้าไทยและฝ่ายกัมพูชาก็คือประธานหอการค้ากัมพูชาค่ะ นอกจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชาก็ร่วมกันแถลงข่าวโดยนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสรุปถึงสาระสำคัญของการแถลงข่าวในครั้งนี้ดังนี้ค่ะในส่วนของด้านความสัมพันธ์นะคะก็มีการยกระดับความสัมพันธ์สู่การเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ซึ่งก็จะเปิดโอกาสให้มีการทำงานกันอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นส่งเสริมศักยภาพของทั้งสองประเทศที่มีร่วมกันและไทยก็จะเปิดสถานกงสุลใหญ่แห่งใหม่ในเมืองเสียมราชในขณะที่กัมพูชาเองนะคะก็จะเปิดสถานกงสุลใหญ่แห่งใหม่ที่สงขลาในปีนี้เช่นกันนะคะในส่วนของด้านความมั่นคงค่ะโดยเฉพาะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งไทยก็จะไม่ยอมให้ใครนะคะใช้ไทยเป็นพื้นที่ในการแทรกแซงกิจการภายในหรือดำเนินกิจการที่เป็นอันตรายต่อประเทศเพื่อนบ้านและผู้นำทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องในส่วนของการกระชับความร่วมมือต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะเครือข่ายหลอกลวงทางไซเบอร์ค่ะ ต่อมาในด้านของเศรษฐกิจนะคะไทยก็จะเป็นเจ้าภาพการจัดประชุมคณะกรรมการร่วมกันทางการค้าระดับรัฐมนตรีพาณิชย์ครั้งที่เจ็ดในต้นเดือนมีนาคมพร้อมทั้งมีนโยบาย Quick Win ค่ะในการนำ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยการผ่านแดนสินค้าที่ได้ลงนามไปใช้ทันทีเพื่อเพิ่มปริมาณการค้าโดยเฉพาะการค้าชายแดนรวมถึงยินดีกับการลงนาม เอ็ม โอ ยู นะคะระหว่าง Exim Bank ซึ่งหอการค้ากัมพูชาจะช่วยส่งเสริมการค้าและการลงทุนจากทั้งไทยและก็กัมพูชาค่ะ ในด้านของการพัฒนาพื้นที่ชายแดนนะคะทั้งสองฝ่ายได้มีการหารือตกลงที่จะกระชับความร่วมมือในด้านความมั่นคงด้านพลังงานมีการตกลงที่จะหารือเพิ่มเติมเพื่อแสวงหาประโยชน์ร่วมกันจากทรัพยากรไฮโดรคาร์บอนนะคะในพื้นที่เรียกร้องที่ทับซ้อนกันระหว่างทั้งสองประเทศโดยผู้นำทั้งสองฝ่ายก็มุ่งมั่นในการเก็บทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมในพื้นที่นำร่องนะคะเพื่อเป้าหมายในการทำให้พื้นที่ชายแดนเนี่ยปลอดภัยพร้อมทั้งดำเนินการยกระดับการเปิดจุดผ่านแดนไทยกัมพูชาที่ยังคงค้างค้างรวมทั้งยินดีที่จะได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือในการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติและการรับมือกับเหตุฉุกเฉินซึ่งจะเป็นการวางกรอบความร่วมมือเพื่อตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินในบริเวณชายแดนค่ะ ในส่วนของการท่องเที่ยวทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องนะคะในการรวมจุดแข็งด้านการท่องเที่ยวในภูมิภาคเข้าด้วยกันผ่านโครงการ หก ประเทศ หนึ่ง จุดหมายปลายทางเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในภูมิภาคพร้อมทั้งปรับปรุงข้อตกลงว่าด้วยการข้ามชายแดนและจะกลับมาเจรจาความตกลงทวิภาคีว่าด้วยการขนส่งข้ามพรมแดนทางถนนเพื่อให้ข้ามพรมแดนด้วยรถส่วนตัวได้ค่ะปัญหาหมอกควันนะคะในส่วนของหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ข้ามชายแดนก็จะได้มีการตกลงนะคะจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันเพื่อจัดทำแผนความร่วมมือในการจัดตั้งสายด่วนแลกเปลี่ยนข้อมูลและการเตือนจุดที่มีการเผา ความร่วมมือในการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉิน และสร้างขีดความสามารถในการแบ่งปันแนวปฏิบัติ ในการจัดการกับการเผาในเกษตรกรรมนะคะ รวมถึงไทยก็ได้มีการเชิญกัมพูชา เข้าร่วมแผนปฏิบัติการ Clear Sky Strategy เพื่อส่งเสริมความร่วมมือและก็แก้ปัญหานี้ในระดับภูมิภาคด้วยค่ะ ในส่วนของแรงงานนะคะ นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันค่ะว่าไทยจะให้ความสำคัญดูแลแรงงานทุกประเทศ รวมถึงกัมพูชาในประเทศไทยนะคะ ก็ให้ได้รับการปฏิบัติที่เป็นธรรม และการรองรับความเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่เหมาะสมด้วยค่ะในส่วนของสถานการณ์ในเมียนมา ไทยและกัมพูชาเนี่ยก็ต่างต้องการที่จะเห็นเมียนมามีสันติสุขนะคะ มั่นคง และเป็นเอกภาพ ซึ่งรัฐบาลจะแสดงบทบาทเชิงรุก ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ประชาชนในเมียนมา และส่งเสริมการแก้ไขปัญหาอย่างสันติ โดยดำเนินความร่วมมือพร้อมกับอาเซียนค่ะในช่วงท้ายนะคะ ผู้นำไทยและกัมพูชาก็เน้นย้ำถึงความสำคัญ ในการส่งเสริมความสัมพันธ์ระดับประชาชน โดยจะร่วมกันจัดกิจกรรมฉลองโอกาสครบ เจ็ดสิบห้า ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเน้นกิจกรรมที่ส่งเสริมความเข้าใจระหว่างประชาชน พร้อมทั้งยืนหยัดที่จะพบปะและหารือระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระชับความร่วมมือให้ใกล้ชิดกันต่อไปค่ะนั่นก็คือในส่วนของการลงนาม เอ็ม โอ ยู นะคะ มีการแลกเปลี่ยนกัน ห้า ฉบับนะคะ เพื่อที่เป็นการยกระดับความสัมพันธ์ สู่การเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ พร้อมกับส่งเสริมความร่วมมือในทุกมิติระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะ และเรื่องราวสุดท้ายค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรามาดูกันในส่วนที่รัฐบาลค่ะ มีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะเพิ่มสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการรักษาโรคมะเร็ง มะเร็งครบวงจรนะคะ ซึ่งเป็นการตรวจเพิ่มคัดกรองเชิงรุกนะคะ แล้วก็การดูแลรักษามะเร็ง ให้แก่ผู้ใช้บัตรทอง สามสิบ บาท เพื่อครอบคลุมทั่วถึงค่ะ โดยทางด้านนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย รัฐบาลตระหนักถึงปัญหาสุขภาพ ปัญหาโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็ความสำคัญในการป้องกันโรคมะเร็ง เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายมะเร็งครบวงจร ภายใต้สิทธิบัตรทองนะคะ อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อป้องกันและคัดกรอง การดูแลรักษาและก็ฟื้นฟูผู้ป่วยมะเร็งด้วยบริการการรักษาที่มีประสิทธิภาพและการตรวจคัดกรองเชิงรุกเพิ่มเติมค่ะรัฐบาลก็ได้มีการบรรจุสิทธิประโยชน์ในการรักษามะเร็งเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นบริการฝังแร่เฉพาะเพื่อรักษาผู้ป่วยที่มีเนื้องอกในตาบริการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะมะเร็งลำไส้ใหญ่และมะเร็งไส้ตรงมะเร็งตับแล้วก็ตับอ่อนนะคะแล้วก็รวมไปถึงท่อน้ำดีด้วยหุ่นยนต์และบริการรักษาด้วยรังสีโปรตอนนอกจากนี้ค่ะยังได้มีการเพิ่มการบริการสองรายการเพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งเชิงรุกได้แก่หนึ่งบริการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเมมโมแกรมและอัลตราซาวด์ในผู้หญิงไทยอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปที่ครอบครัวมีประวัติมะเร็งเต้านมปีละหนึ่งครั้งกำหนดเป้าหมายการบริการตรวจคัดกรองในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่หมื่นหกร้อย รายบริการการตรวจปัสสาวะนะคะ ชุดตรวจพยาธิใบไม้ในตับสำเร็จรูปชนิดเร็วด้วยตนเอง เพื่อเป็นทางเลือกให้กับคนไทยทุกสิทธิ์ที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปเป็นกลุ่มเสี่ยงในการตรวจคัดกรองโรคพยาธิใบไม้ในตับ และโรคมะเร็งท่อน้ำดีด้วยตนเอง โดยทั้งสองรายการนี้นะคะ ก็จะอยู่ระหว่างการจัดวางระบบให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะโดยรัฐบาลก็ยังได้มีการจัดระบบดูแลผู้ป่วยมะเร็งในระยะสุดท้าย โดยกำหนดให้หน่วยงานหรือองค์กรที่ให้บริการดูแลผู้ป่วยติดเตียง บริการดูแลประคับประคองระยะท้าย เช่นวัด โบสถ์คริสต์ มัสยิดนะคะ แล้วก็องค์กรเอกชน รวมไปถึงสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ เป็นหน่วยบริการส่งต่อด้านชีวาภิบาล หรือหน่วยชีวาภิบาลในฐานะสถานบริการสาธารณสุขที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตามมาตรา สาม ของพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ โดยทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ให้ความสำคัญนะคะในส่วนของการดูแลป้องกันคัดกรอง ดูแลรักษาฟื้นฟูผู้ป่วยมะเร็ง มีความตั้งใจที่จะขับเคลื่อนนโยบายมะเร็งครบวงจร สนับสนุนให้ผู้ใช้บัตรทอง สามสิบ บาท ได้รับการบริการสาธารณสุขเพิ่มเติมตามเป้าหมายของพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยนายกรัฐมนตรีก็เชื่อมั่นค่ะว่าการเข้าถึงบริการสาธารณสุขอย่างครอบคลุม ทั่วถึงเท่าเทียมจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสในการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมได้นะคะ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณการทำงานของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและบุคลากรกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ที่สามารถบริหารและตอบสนองต่อแนวนโยบายของรัฐบาลได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูง เพื่อทำให้รัฐบาลเข้าใจถึงความตั้งใจของรัฐบาล ที่จะทำให้บัตรประชาชนใบเดียวดูแลสุขภาพประชาชนรักษาได้ทุกที่ทุกโรคนะคะ นั่นก็คือในส่วนของความมุ่งมั่นของรัฐบาลค่ะ ที่จะเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ป่วยมะเร็งนะคะ ในการรักษามะเร็งอย่างครบวงจรค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เตรียมใจฟูได้เลย ปลายเดือนเมษายนนี้ สำนักงานกปรชวนน้องๆเยาวชนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี มาเรียนรู้แนวพระราชดำริกับโครงการ ค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นที่ สิบสี่ ในธีมเยาวชนสานรักพิทักษ์สิ่งแวดล้อมโอบอ้อมสังคมยั่งยืน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาร่วมลงมือปฏิบัติจริง กับฐานเรียนรู้ที่ได้ทั้งสาระความรู้ ความสนุกสนานไปพร้อมกัน ติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ Facebook Fanpage สำนักงานกปร.และค่ายเยาวชน อาร์ ดี พี บี Camp เร็วๆนี้แน่นอน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน